สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมรายการ Laser Gamer ครับวันนี้ผมก็จะพาไป ตะลุย map กันนะครับ อ่ะเข้ากันเลย map นี้ก็จะเป็นพวกทรายมากเยอะๆนะครับ ก็มาก็อ้าว มาอยู่นี่ วันนี้ก็ไม่เห็นเห็นหลุม หลุมอะไรหลุมอะไรไม่รู้ไปเลย ลงไปเลยเขาให้ลงหรือเปล่า ไม่รู้ผมก็ ขุดไป อ้อ อ้าว เป็นทางเฉยเลย แล้วตรงนี้ขุดอะไร ได้เลย เอาป้ายมา เผื่อได้ใช้ นะครับ โอ้ตก ไงวะเนี่ย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่ก็ นี่ก็วางป้าย ตามน้ำอุ้ยตันละวา อ้าวไฟไหม้ป้ายเลย วางแล้ว ขึ้นไป โอ้ ก็ ก่อน อ่าฮะ ลงกันเลยไหม ขุดนี้ไว้ก่อน โอ้โอ้โอ้ กระโดดเจาะอ้าวตก ช่างมัน โอ้ยป้ายเยอะๆไปไหนวะเนี่ย วางป้ายอีก โอ้ อืมอืม ไปไงวะเนี่ย อืม ถ้าผมก็โดดไป จ้า เออเจอเจอเจอเกือบโดน จะไหลมาไหมเนี่ย ไหลมาไหม ห้ามนะ ห้ามนะ อะไร อ่านไม่ออก ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ไปด้วย ไปเลย อืม อะไรอีกเนี่ย ให้ทำอะไรวะ อ๋อ ลิฟต์นะครับ เป็นลิฟต์ ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่ไก่กระจัด ให้กระโดดลงมาที่มันเออ โดดไม่โดนนะ เอาเอาเอา บันไดก็มี อืม ขึ้นไป ขึ้นไป มีอะไร เออแต่ภาษาอังกฤษผมละอ่านไม่ออก ให้เลี้ยวซ้าย ไปนี่ ทางขวาไม่มี ก็ขุดเลย แพง โอ้โอ้โนโนโน อ่า ใช้ได้ อ่า เลยวิ่ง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  หมด อืม ไงเนี่ย อืม ก็จะทำแค่สิบเจ็ดนาทีนะครับ มีอะไรไหม ไม่เข้าดีกว่า ไปเลย อืม ทางโคตรสะดวกเลย แย่ อะไร มาวัดดวงกันเหรอ อ่า นี่ไงจุดเซฟ ตายก็จบครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย